สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะกับน้องเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะนะคะและเหมือนเดิมเลยวันนี้เจอกับเอมมี่อัปเดตรถยนต์เข้าใหม่ให้ชมค่ะ วันนี้อัปเดตเป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 2019 เลขไมล์แค่ 79,000 กิโลค่ะ กับราคาตั้งขายเพียง 899,000 บาทเท่านั้นนะคะเนี้ยฟรีดาวน์ได้เลยดอกเบี้ย 2.59%เริ่มต้นแล้วผ่อนเดือนละ 15,000 บาทตลอดสัญญาค่ะนะคะใครเล็งหาตามหาอยู่บอกเลยว่า Camry คันนี้ห้ามพลาดจริงๆ รถสวยสภาพเนียนกริบเลยเดิมๆโรงงาน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำประวัติศูนย์เช็คได้เลยค่ะนะคะเป็นรถผู้บริหารปลดระวาง เลขไมล์แค่ 79,000 กิโล สวยเนียนกริบสนใจคันนี้รีบติดต่อ MB ที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อย ตัดหมอกก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานค่ะแม็กอลลอยขนาด 17 นิ้วนะคะได้ยางเป็นปี 2023 แม็กเดิมโรงงานค่ะพี่สภาพสวยเลยไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ตัวแม็กตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะ สีสวยมากๆคันนี้ นี่คือสภาพแรกเข้านะคะยังไม่ได้ผ่านการเก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยแรกเข้าก็สวยงามขนาดนี้เลยค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยค่ะ หรือ add ไลน์ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะเอมมี่ส่งรูปภาพตัวรถเพิ่มเติมแล้วก็ location ร้านไว้ให้เผื่อสนใจ อยากจะเข้ามาดูรถค่ะ สภาพตัวรถภายในเห็นไหมคะตัวเบาะหนังสีดำเบาะสภาพดีทุกเบาะนะคะไม่มีการใช้งานหนักเลยนะเลขไมล์แค่ 79,000 กิโลสภาพตัวรถกับเลขไมล์เนี่ย make sense กันมากๆนะคะเนียนกริบเลย ไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED นะคะเส้นคมสวยงามมากๆคันนี้ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ค่ะ รถสวยมากๆสภาพดีเลยนะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างกว้างค่ะนะ ของจุได้ค่อนข้างเยอะเลยคันนี้นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ที่เพชรยนต์นะคะ ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานตามที่แจ้งไปเลยนะ สภาพตัวรถบางจุดอาจจะยังไม่ได้เรียบร้อยค่ะพี่ กล้องถอยกล้องอะไรก็มีให้ครบหมดค่ะพี่จ๋าเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 ตำแหน่งค่ะคันนี้นะคะ สนใจคันนี้นะคะ เข้ามาดูรถจริงกันได้เลยค่ะพี่ที่เพชรยนต์นะเปิดบริการทุกวันเลยไม่มีวันหยุดค่ะนะคะกับ Camry 2.5 Hybrid Premium นะคะรถปี 2019 รถผู้บริหารตัวท็อปสภาพดีเกรด A ไม่มีชนหนัก นะใครสนใจจัดกันได้เลย ด้านหลังพี่ดูค่ะเห็นไหมคะโครงสร้างเอ่ยอะไรเอ่ยนะภายในใหม่เอี่ยมเลยค่ะแอร์หลังเนี่ยคือตัวท็อปนะเบาะที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังคือพับปรับอะไรได้หมดเลยจากด้านหลัง ด้านหน้านะคะ คือคุมโทนดำหมดค่ะพี่สภาพภายในไม่มีรอยช้ำนะ ไม่ใช้งานหนัก นะคะ เดี๋ยวเอมมี่ขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ได้ดูกันนะคะ ตัวรถคันนี้นะพวงมาลัยไม่ถลอกเลยค่ะ รถเนียนกริบ นี่สตาร์ทแล้วค่ะ คันนี้หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลแบบดิจิตอลค่ะ เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 5,804 กิโล ไมล์เดิมไมล์แท้ค่ะพี่ มาพร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แอร์คู่หน้า Dual Zone นะ พร้อมกรองฝุ่น PM 2.5 กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 4 ตำแหน่งค่ะ นะคะ ไฟสร้างบรรยากาศอย่างไฟ ambient light นะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำกระจกมองหลังตัดแสงนะนี่หลังคาสลูป เห็นไหมคะตัวรถสภาพสวย รับประกันเรื่องโครงสร้างเลยคุณลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนลูกค้าได้ไปเนี่ยสบายใจได้เลยแล้วคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 1 ล้านบาท นะคะซื้อตอนนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะเผื่อใครสนใจเล็งหาตามหา เข้ามาเลือกชมกันได้เลยที่เพชรยนต์นะคะเรามีรถเข้าใหม่มากมายหลายคันเลยพี่ มาดูรถตัวจริงกันได้ มาลองขับกันได้นะคะตัวพรีเมียมตัวนี้นะคะก็จะมีเป่าลมร้อนเป่าลมเย็นได้ที่เบาะคนขับ นะคะไปเดี๋ยวมีพาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กัน คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ไฮบริดนะคะเป็น2ระบบค่ะพี่ อัตราการสิ้นเปลืองนะคะโตโยต้าเคลมไว้อยู่ที่ประมาณ 24.5 กิโลลิตร ถือว่าประหยัดเลยนะในรถที่ดี segment ใหญ่ขนาดนี้ค่ะเดินทางไกลๆสบายตอบโจทย์เลยนะคะช่วงล่างดีระบบ safety ความปลอดภัยดีเยี่ยมเลยค่ะคันนี้ ห้องเครื่องเดิมโรงงานนะเม็ดอาร์คเดิมหมด ประวัติศูนย์มีให้ลูกค้าตรวจสอบได้เลยค่ะนะคะใครสนใจนะคะ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium รถปี 2019 เลขไมล์ 79,000 กิโลกับราคา 899,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 บาท ดอกเบี้ย 2.59%เริ่มต้น สนใจคันนี้นะรีบโทรไว้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ โทรก่อนได้ก่อนจองก่อนได้ก่อนเลยนะคะวันนี้ขอขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ